สวัสดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสร้าง EA ที่ไว้เทรดสำหรับรับต้านกัน ใช่ครับ ซึ่งเนื่องจากมีคนมาคอมเมนต์ในในไลฟ์ TikTok เนี่ยว่าเออสร้าง EA รับต้านให้ดูหน่อยว่าสร้างยังไง ซึ่งในตอนนั้นอ่ะเอ่อถ้าจะให้ทำในไลฟ์เนี่ยมันน่าจะใช้เวลานาน ซึ่งตอนนี้ผมก็อัดคลิปให้ดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสร้าง EA รับต้านยังไงอ่า fxdreema นะครับ ตรงนี้อ่าเข้ามาเลย แล้วก็ใครที่ยังไม่มีเอ่ออีเมลบัญชีก็สมัครนะครับตรงนี้มันจะมีคำว่า register อยู่ แล้วก็เข้าล็อกอินเข้ามาได้เลย จากนั้นเข้ามาที่ builder นะครับอ่าเข้ามาที่ builder แล้วสำหรับใครที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็กด new project นี้เลย แล้วก็ใช้เป็น เอ็ม ที ห้า แล้วก็ใส่ใส่ชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับในโปรเจกต์นี้ แล้วก็กด create ซึ่งตรงนี้ผมสร้างเรียบร้อยแล้ว สร้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูครับว่ามันยังไง มันทำงานยังไงบ้าง แต่แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ย เวลาเราจะสร้าง EA ประเภท เอ่อ EA ประเภทรับต้านเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า ต้องรู้อะไรบ้างครับ เวลาเราจะทำ EA รับต้าน เช่น เอ่อ อย่างที่เราต้องรู้เนี่ย เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ EA เนี่ยมันรู้ว่าแนวรับคือตรงไหน แล้วแนวรับตรงนั้นน่ะ มันคือแท่งเทียนที่เท่าไหร่ในอดีต ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยเราดูจากอดีต แล้วเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยคือรับต้านสำคัญ อ่า เราต้องรู้สองอย่างนะครับ รับแนวรับแนวต้านเราอยู่ตรงไหน แล้วตรงตรงนั้นที่มันอยู่เนี่ย มันคือแท่งเทียนที่เท่าไหร่ เราต้องการรู้สองอย่าง เช่น เช่น เช่นยังไงครับ อย่างตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ แท่งนี้ทุกคนเห็นในกราฟไหมครับ ตรงนี้ จะเห็นว่าตรงนี้มันคือรับต้าน ถ้าเรามองด้วยตาเราก็จะมองอ๋อตรงนี้คือรับต้านสำคัญใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้คือแนวแนวต้านสำคัญ ทีนี้ โอเค เรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยถ้าเราเป็นคนอ่ะมันมองง่าย แต่ถ้าเราจะเป็นบอทเราทำ EA เนี่ย เราต้องรู้ว่า โอเค เราจะเช็คไง เราจะเช็คไงครับ ซึ่งผมใช้วิธีนี้คือว่า เราดูร้อยแท่งย้อนหลัง จากราคาปัจจุบันที่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับร้อยแท่งย้อนหลังปึ๊บ แล้วก็ดูว่าในหนึ่งร้อยแท่งเนี่ย แท่งไหนที่มันสูงที่สุด ที่มีราคา high สูงสุด ซึ่งก็คือตรงนี้ แล้วก็ระบุมันว่า โอเค แท่งนี้ใช่ไหมสูงสุด แล้วก็ระบุเลยว่ามันคือแท่งที่เท่าไหร่ล่ะ อ่า มันคือแท่งที่เท่าไหร่ เราจะทำการเช็ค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 ย้อนหลังไป ใช่ครับ เช็คย้อนหลัง เช็คยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จากนั้นพอเรารู้แล้วว่า โอเค แท่งนี้คือแท่งที่สูงสุด แล้วก็ทำการเช็คว่ามันคือแท่งที่เท่าไหร่ ทีนี้เราก็ได้สองอย่างแล้ว ราคา high แล้วก็จำนวนแท่งย้อนหลัง จากนั้นทำไงต่อ เวลาเข้าออเดอร์เราก็แค่รอ รอให้ราคาปัจจุบันเนี่ยเกิดมาทะลุ เอ่อ เรียกว่าอะไร มาทะลุแนวต้านเรา แล้วเราก็กด sell อันนี้ในผมแนะนำผมจะทำกด sell นะครับ แนวต้านกด sell หรือบางคนอาจจะ adapt ได้คือว่าทะลุต้านไปแล้ว เกิด reject ก็จะเกิด reject ราคาขึ้นไปหรือว่าอะไรก็ได้ ได้หมดครับ จะเล่นแบบเล่นสวนเทรนเล่นตามเทรนได้หมดเลย ซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้แบบแบบกด sell นะครับ ถ้าราคาปัจจุบันเนี่ยทะลุ high ที่เราสร้างไว้ ก็คือแนวต้านที่เราสร้างไว้ ทะลุปุ๊บแล้วเราก็กด sell ลงมา อ่า มาดูกันสร้างไงครับ ซึ่งอันดับแรกทุกคนเนี่ยผมให้ทุกคนเนี่ยลองลองสร้างดูนะครับ อันนี้ผมจะสร้าง สอง อย่างนะ อันนี้ผมสร้างทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูแค่ฝั่ง sell อย่างเดียวก็คือ ราคาไปทะลุแนวต้าน เออแนวต้านนะครับ ก็คือเส้น resistance ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยสร้าง resistance ขึ้นมา หนึ่ง ค่า ซึ่งค่า resistance เนี่ยเราจะใช้เป็น type double นะครับ เพราะว่าอะไร ราคา high หรือว่าแนวต้านเนี่ยมันจะมีจุดทศนิยมด้วยนะครับ อย่างนี้ หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้าเก้าหนึ่ง มันเป็นจุดทศนิยมเราต้องใช้เป็น type double ทีนี้ไอ้ candle เราก็ต้องสร้าง candle มันด้วยนะครับ candle resistance เนี่ยผมใช้ตัวย่อนะครับ candle แล้วก็ re ซึ่งใช้เป็นค่า int ค่า int คือค่าอะไร ค่า int คือค่าที่เป็นจำนวนเต็มครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ candle candle resistance เราเพราะว่าอะไร เราต้องการจะรู้ว่าแท่งเทียนที่เท่าไหร่ ที่มันเกิดแนวต้านสำคัญ เห็นไหมครับ เราใช้ candle resistance เนี่ยเพราะว่าเราต้องระบุให้มันว่ามันคือแท่งเทียนที่เท่าไหร่ อย่างตัวเนี้ยคือแท่งเทียนที่ ห้าสิบเอ็ดอ่าเราต้องการรู้ว่ามันคือแท่งเทียนเท่าไหร่ ซึ่ง ห้าสิบเอ็ด เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ใช้เป็นค่า int ต่อมา ต่อมายังไง ต่อมายังไง แล้วกดอัปเดตไปเลย ต่อมาเราจะทำการเหมือนเดิมนะครับ เราจะสร้างขึ้นมาก่อนว่า ตอนนี้เช็คก่อนซิว่ามีออเดอร์ค้างอยู่ไหม buy และ sell ไม่มีออเดอร์ค้างอยู่ถึงจะทำงานนะ เงื่อนไขแรกเป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดแล้ว อ่าสำคัญยังไง เราจะสร้างขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็คือว่า เอ่อ ราคา high ของแท่งเทียน อันนี้เป็น candle นะ มันจะสามารถเช็คได้ ซึ่ง candle นี่คืออะไรครับ อย่างตอนเนี้ยแท่งปัจจุบันที่กำลังขยับอยู่สีแดงๆเนี่ยคือแท่งเทียนที่ศูนย์ ถ้าเป็น candle หนึ่งก็คือแท่งเทียนเนี่ยถัดมาก็คือแท่งสีขาวนี่ ถ้าเป็น สองก็แท่งนี้ สามก็คือแท่งนี้ ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อย อ่า นี่คือคำว่า candle ทีนี้ candle เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันคือแท่งที่เท่าไหร่ เราก็เลยเอาตัวแปรเข้าไปใส่ ก็คือตัวแปรที่เราสร้างมาเมื่อกี้ก็คือ candle resistance จากนั้นจากนั้นคืออะไรครับ ให้เรากดเครื่องหมายมากกว่าและเท่ากับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า market ให้เราเลือกที่ highest price ก็คือราคาสูงสุดของแท่งเทียน แท่งเทียนที่เท่าไหร่ล่ะ ผมก็เอา ห้า เริ่มจากแท่งที่ ห้า ถึงแท่งที่ ร้อยอ่า โดยวัดจากอะไร วัดจาก candle ไอ ดี อ่า อันนี้ผมวัดจากราคา ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าอะไร มันจะทำการเช็คว่าราคา high นี่นะครับ ราคา high ของแท่งเทียนเท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้เราใส่เป็นตัวแปรว่างเปล่าอยู่ มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับราคา high ของแท่งที่ ห้า ถึงแท่งที่ ร้อย เก็ตภาพไหมครับ เช่น เปิดกราฟมามี หนึ่งร้อย แท่ง เราต้องการหาแท่งที่มันสูงที่สุดในฮะในไอ้เก้าสิบอ่าเก้าสิบห้า แท่งเนี่ยนะครับ ตั้งแต่แท่งที่ ห้าถึงแท่งที่ ร้อยเนี่ยมันมี เก้าสิบห้า แท่ง เราต้องการรู้ว่าจุดไหนที่คือจุดที่สูงที่สุด เราก็ใส่เป็นใส่เป็นตัวแปรว่าเป็นว่างเปล่าไว้ ตัวแปรว่างเปล่าคือตรงนี้นะครับ candle candle ไอ ดี เพราะเราไม่เราต้องยังไม่รู้เราต้องการจะรู้ เราก็ให้เป็น high ราคา high ของแท่งเทียนเท่าไหร่ไม่รู้ จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับราคา high ใน เก้าสิบห้า แท่งนี้ อ่า เก็ตไหมครับ ทีนี้ ทีนี้ต่อไปสำคัญคืออะไรครับ แล้วก็เช็คว่าถ้ามันสีเหลืองก็คือไม่ใช่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ มันเปิดกราฟมา แล้วตรงนี้เป็นศูนย์คือปกติไอเวลาตัวแปรเราไม่ได้เรากำหนดไว้มันเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ มันก็เช็คว่าแท่งเทียนแท่งที่ศูนย์ปัจจุบันก็คือแท่งปัจจุบันเนี่ย มีราคาสูงกว่าหรือเท่ากับ high high ที่สูงที่สุดของ เก้าสิบห้า แท่งย้อนหลังไหม ถ้ามันไม่สูงกว่ามันทำอะไรครับ มันจะทำการบวก บวก candle เราบวกตัวแปรเรา อ่า บวกตัวแปรตรงนี้ที่เราสร้างไว้จากศูนย์ก็จะเป็นบวกหนึ่งอ่า get ภาพไหมครับ ตอนนี้ก็จะเป็น candle candle หนึ่งละ มันก็จะเช็คว่า candle หนึ่งเนี่ย สูงกว่าหรือเท่ากับราคา high ที่สูงที่สุด เก้าสิบห้า แท่งย้อนหลังไหม อ่า ถ้าไม่เท่ากับก็จะลงมาสีเหลืองอีก แล้วก็บวกไปอีก get ไหมครับครับ แล้วก็บวกบวกหนึ่งไปอีกก็จะเป็นสองนี่ก็เป็นสองละ ก็เช็คสองอีกว่า ราคา high ของแท่งเทียนย้อนหลังแท่งที่สองเนี่ย มีมากกว่าหรือเท่ากับ ราคา high ที่สูงที่สุด เก้าสิบห้า แท่งย้อนหลังไหม มันจะเช็คเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ get ภาพไหมครับ แล้วพอถ้ามันเท่ากับล่ะ หรือมากกว่าล่ะ เช่น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนไปเจอแท่งที่มันสูงกว่าหรือเท่ากับพอดี เช่นยังไงครับ มันเช็ค เช่นตรงนี้ปัจจุบันนี้ครับ มันเช็คราคาที่หนึ่งเนี่ย แท่งเทียนที่หนึ่ง candle หนึ่งนะมันบวกหนึ่งมาละ สูงกว่าหรือเท่ากับราคา high ย้อนหลัง เก้าสิบห้า แท่งไหม ใน เก้าสิบห้า แท่งก็อยู่แถวๆนี้ เก้าสิบห้า แท่งก็จะอยู่ตรงนี้ ก็เช็คย้อนหลัง เก้าสิบห้า แท่ง เก้าสิบห้า แท่งเนี่ย มีราคา high แท่งเทียนที่หนึ่ง แท่งเทียน candle หนึ่งเนี่ยสูงกว่าหรือเท่ากับไหม ซึ่งมันไม่ มันก็จะบวกหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยไปเรื่อยจนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือแท่งเทียนที่เท่าไหร่ครับ แท่งเทียนที่ห้าสิบเอ็ด เออห้าสิบสองมาเช็คปุ๊บ โอ้ห้าสิบสองนี่แม่งเท่ากว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับพอดี มันก็จะทำงานอะไรครับ พอมันเท่ากันเท่ากันแล้วนะ พอราคา high ของแท่งเทียน ห้าสิบสอง เท่ากันแล้วกับราคาที่สูงที่สุด เก้าสิบห้า แท่งย้อนหลัง มันก็จะทำการ modify ซึ่งบล็อก modify อยู่ตรงนี้นะครับบล็อก modify อยู่ตรงนี้เอามาใส่ปุ๊บ แล้วก็ให้เลย แล้วก็เอาตัวแปรคำว่าไอ้ resistance นี่คือแนวต้านเราเนี่ย เอ่อ แนวต้านเราให้มันเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ candle ราคา high ก็คือราคา high ของแท่งเทียนที่เท่าไหร่ล่ะ ก็คือแท่งเทียนที่ ห้าสิบสอง อ่า get ภาพไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ราคา ราคา high ก็คือนี่ราคา high ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็รู้ด้วยว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็คือ ห้าสิบสอง ซึ่งไอ้ตรงตำแหน่งเนี่ยเราก็ต้องใส่ให้มันนะครับ เพราะว่าอะไร พอมันเกิดแท่งถัดไปมันก็จะเป็นแท่งที่ ห้าสิบสามเลยไหมครับ แท่ง ห้าสิบสาม เนี่ยปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น ห้าสิบสาม ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบสาม คล้องกันไปตลอดเวลา อ่า get ภาพไหมครับ ใช่ เพราะว่าเราต้องอ้างอ้างอิงตลอดเวลา มันคือมันคือแท่งที่เท่าไหร่แล้วในปัจจุบัน พอเกิดแท่งใหม่ปุ๊บ มันก็ต้องบวกหนึ่งไปเรื่อย เพราะเราจะต้องอ้างอิงราคา high ไว้ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้แนวต้านสำคัญแล้วก็แท่งเอ่อแท่ง candle แล้วว่ามันคือแท่งที่เท่าไหร่ จากนั้นทำอะไรผมก็คือการสร้างคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ออกมาแสดง คืออยู่นี่คอมเมนต์ แสดงเช็คเฉยๆครับว่ามันตรงไหมเอ่อที่แนวต้านเนี่ยคือราคาแนวต้านที่เท่าไหร่มันตรงไหม แล้วก็แท่ง candle ที่เป็นแนวต้านเนี่ยคือแท่งที่เท่าไหร่ เช็คเฉยๆว่ามันตรงหรือเปล่า จากนั้นผมทำทำอะไรครับ อันนี้ผมผมสร้างเสริมไม่เฉยสร้างเสริมไม่เฉยไปดูกันง่าย ผมก็สร้าง เอ่อเขาเรียกว่า มันอยู่บล็อกนี้นะครับอ่าบล็อก อ่าดาวรายดาวรายนี่นี่ดาวราย ผมก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ ดูว่า เอ่อ เส้นผมจะสร้างเส้นที่แนวต้านผมว่าไว้ดูเช็คไงว่ามันตรงหรือเปล่า อ่าผมสร้างขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เลือกไปตรงนี้เป็นเส้นแนวนอน ราคาไหนที่เราต้องการสร้างเส้นก็คือเป็นราคา high ที่แท่ง candle อ่า candle ก็คือผมใช้ตัวแปรเดิมครับ candle อ่า resistance ซึ่งมันก็จะเกิดแนวต้านขีดเส้น ขีดเส้นมาตรงที่แนวต้านที่เราสร้างพอดี แล้วนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรก็ใส่เป็นสีขาวเฉยปรับปรับตรงสีขาว จากนั้นจากนั้นอะไรครับ เราก็ต้องมีฟังก์ชัน recheck ด้วย recheck คืออะไรครับ เช่นตอนนี้ ถ้าเกิดแท่งเทียนแนวต้านเราเนี่ยมันเกินร้อยแท่งไปแล้ว เช่น เช่น อย่างตรงเนี้ย ตรงนี้มันห้าสิบเอ่อห้าสิบสองห้าสิบสามแท่งใช่ไหมครับ แล้วเกิดมันเกิดแท่งเทียนไปเรื่อยไปเรื่อยตรงนี้ก็จะบวกไปเลย ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไปเรื่อยจนครบร้อยปุ๊บ เมื่อครบร้อยเนี่ยเราก็จะทำการ reset ทุกอย่างใหม่ ให้มันเหลือศูนย์ใหม่ แล้วเราก็มานั่งเช็คอีกรอบหนึ่งว่า ปัจจุบันเนี่ย มันคือแท่งเทียนที่เท่าไหร่ แล้วก็ตรงไหนที่มันสูงสุดเก็ตภาพไหมครับ เช่น ตรงเนี้ยมันคือแนวต้านสำคัญถูกต้องไหมครับ ในอดีตในอดีตนะ แต่พอเรามาดูแล้วลากดูมันมันเกินร้อยแท่งแล้วอะ เออเราก็จะนับใหม่ดูใหม่สิณปัจจุบันตรงเนี้ยตรงไหนคือคือในระยะร้อยแท่งเนี่ยคือตรงไหนที่สูงสุดใหม่ ก็จะ เพื่อใส่ฟังก์ชันนี้เข้ามาเพื่อจะได้ เอ่อเลื่อนเลื่อนแนวต้านเรามาใกล้เรื่อยๆในในกราฟปัจจุบันมากขึ้น เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยแนวต้านเราก็จะอยู่นู่น อยู่ขอบฟ้าเลยมันก็ไม่ลงมาสักทีใช่ไหมครับ ใช่ นี่ก็เลยแบบว่าเราก็ใส่เงื่อนไขว่า ถ้าแท่งเทียนปัจจุบันที่เรากำลังนับอยู่เนี่ยมันเกินร้อยแท่งเมื่อไหร่แล้วก็จะ reset เป็นศูนย์ อ่า reset เป็นศูนย์นะ reset เอ่อ candle เป็นศูนย์มันก็จะเริ่มนับใหม่ แล้วก็ลบด้วย ลบนี่ด้วยครับ ลบลบเอ่อ ลบเส้นที่เราสร้างขึ้นมา เพราะถ้าเราไม่ลบเนี่ยเส้นมันก็จะขึ้นเต็มกราฟเลย พอ reset เป็นศูนย์ปุ๊บก็จะมองว่าโอเคตอนนี้ไม่มีแนวต้านสำคัญ ไม่มีแนวเออไม่มีแนวต้านแล้วไม่มีเส้น resistance แล้วก็ทำการลบให้ให้ไม่มีเส้นอะไรเลย ซึ่งลบก็คืออยู่ไหนครับนี่ delete นี่ครับ delete object เอามาใส่แล้วมาต่อก็เสร็จแล้ว จากนั้นเวลาจะออกออเดอร์ออกออเดอร์ไงก็เหมือนเดิมครับ พอเราสร้างเส้นแล้วแล้วก็มาต่อนี้นะครับ นี่ condition เหมือนเดิมปกติไม่มีอะไรครับ แล้วก็เมื่อราคา high ของแท่งเทียนปัจจุบันมากกว่าเส้นเอ่อมากกว่าเส้น resistance เราก็คือค่า high ที่เราเก็บมาไว้ตรงนี้ มากกว่าผมก็จะทำการเปิด sell อืมแค่นั้นเลย ไม่มีได้มีอะไร เดี๋ยวผมจะลอง back test ให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง อืมเป็นยี่สิบแปดก็ได้ อืมอันนี้ผมใช้ time frame เอช หนึ่ง ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็กด run เลย เอาเส้นตารางออกซิ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูการหลักการทำงานมันนะครับ อย่างตอนนี้อย่างตอนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเช็คไปแล้วเก้าสิบห้าเอ่อหนึ่งร้อยแท่งย้อนหลัง มันก็ดูว่าตรงไหนคือที่ตรงไหนที่มีราคา high สูงสุดก็คือแท่งนี้ก็คือแท่งที่ เก้าสิบห้า เห็นไหมก็จะขึ้นแท่งที่ เก้าสิบห้า มีราคา high ที่สูงสุด แล้วอันนี้คือ high ของแท่งที่ เก้าสิบห้า ถูกต้องไหมครับ คุณอ่าลองเอาเมาส์ไปติ๊กดูนะ มันจะขึ้นตรงนี้ครับ ตรงขอบขอบหน้าจอมันจะมีคำว่า high บอกอยู่ เราลองติ๊กดูถูกตรงไหม อ่า ตรงนี้นะครับนี่ครับ high อ่า high หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่สามแปดอ่าถูกต้องนะ แสดงว่า high เราถูกต้องก็คือแนวต้านสำคัญ แล้วพอตรงเนี้ย candle ปัจจุบันเนี่ยมันคือแท่งที่ เก้าสิบห้า แล้วถ้ามันเกิน หนึ่งร้อย แท่งเมื่อไหร่มันก็จะหา high ใหม่ไปเรื่อยๆเห็นไหมพอมันเกินร้อยแท่งปุ๊บมันก็จะหา high ใหม่ที่ใกล้กว่าเดิมอ่าก็คือตรงนี้ นี่พอเกินร้อยแท่งก็จะหาหาหา high ที่สำคัญไปเรื่อยสำคัญไปเรื่อยพอมันเกินร้อยแท่ง อ่าปั๊บปั๊บปั๊บไปเรื่อยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อย อ่าอย่างตรงนี้ก็เริ่มละเริ่มอยู่ในกรอบสั้นๆละอาจมีโอกาสได้เข้าออเดอร์ตรงนี้ครับ ใช่เพราะนี่มันเช็คแล้วร้อยย้อนหลังเราหนึ่งร้อยแท่งเนี่ยเออตรงนี้คือสูงสุดนะราคาสูงสุดมันก็เก็บไป อืมทีนี้ก็รอแค่อ่ะเมื่อกี้ทะลุไปแล้วเห็นไหมครับเร็วไป ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคาแท่งเนี่ยทะลุปุ๊บแล้วก็กด sell เลย เพราะเราใส่เงื่อนไข sell ใช่ครับแล้วเราเราก็ตั้ง เอส แอล ที พี อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนค่าอะไรผมก็ทำให้ดูเฉยๆมันถูกต้องไหมเวลาทำงานนี่ผมไม่ได้เซตค่าอะไรนะผมแค่ใส่ sell เฉย ไม่ได้แก้ เอส แอล ที พี หรอกก็ไม่ได้แก้ อืมแล้วก็ ที พี ไปซึ่งอันเนี้ยก็ทุกคนก็ลองไป adapt ดูว่าจะเอา เอส แอล ที พี เท่าไหร่ใน time frame ไหนในจังหวะไหน ใช่ครับหรือบางคนอาจจะ ทำแบบว่าทะลุแล้วจะเล่น buy ต่อด้วยไม่เล่น sell ก็รอให้มันทะลุก่อนแล้วก็ ดูว่าทะลุทะลุ ทะลุไปไกลขนาดไหนแล้วก็อาจจะเล่น buy ตามก็ได้ซึ่งไม่ผิดแล้วแต่แบบเราจะใช้เลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำรับต้านธรรมดาปกติให้ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็ลองลองทำตามดูแล้วจากนั้นก็ลองพัฒนาแบบทำแนวรับด้วยทำฝั่ง support ด้วยซึ่ง support ทำไง ก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยแทบจะเหมือนกันเลย แค่แก้ตรงนี้ครับตรงนี้ แต่ว่าเราต้องสร้างตัวแปรเพิ่มมานะเพิ่มมาฝั่งฝั่งฝั่งรับฝั่งรับด้วยคือสร้างตัวแปรที่เป็นเส้นรับก็คือ double อืมใช้เป็น type double เหมือนกันเพราะว่ามันมีจุดทศนิยมด้วยแล้วก็ สร้าง candle sub มาด้วยเพราะเราต้องการจะเช็คว่าไอ้ฝั่ง sub เนี่ยมันคือราคา low นะต้องใช้เป็นราคา low แล้วก็แท่งเทียนที่เท่าไหร่ของราคา low ที่มันต่ำที่สุด ไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นราคา low แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น อ่า candle sub แล้วก็ต้องน้อยกว่านะทีเนี้ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ นี่ low price ของแท่งเทียนที่ ห้าจนถึงร้อยนี่ก็เสร็จแล้ว ก็คือเหมือนเดิมอะเช็คซิราคา low ของแท่งเทียนแท่งไหนก็ได้ที่มัน ต่ำกว่าหรือเท่ากับราคา low ของทั้งหมดเก้าสิบห้าแท่งย้อนหลัง แล้วตรงเนี้ยบวกเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเอ่อนี่ sub บวกหนึ่งเท่ากับ sub อ่า get ภาพไหมครับก็บวกบวก candle sub ไปเรื่อย เมื่อไหร่ที่มันเท่ากันเนี่ยมันก็จะมาตรงนี้ เมื่อไหร่สมมติมันเอ่อเกิดแนวรับแล้วเราเจอแนวรับแล้วมันอยู่แท่งที่สิบแล้วก็ระบุซะ ว่าไอราคา low ของแท่งที่สิบเนี่ย มันคือ อ่ะ support เส้น support เราเนี่ยจะเท่ากับราคา low ราคา low ของแท่งเทียนที่ ที่เราเก็บไว้ อ่ามันคือ candle sub ที่เท่าไหร่สมมติมันแท่งที่สิบ ราคา low ของแท่งที่สิบเนี่ยก็คือเส้นแนวรับเรา อืมจากนั้นก็สร้างคอมเมนต์ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมหมดเลย ใช่แล้วก็ใส่นี่ตรง condition แล้วก็ ถ้าราคาสมมติเราสร้างแนวรับมาแล้วใช่ไหมครับแล้วเกิดแท่งเทียนปัจจุบันเนี่ยก็คือราคา low เราสร้างแนวรับสมมติแนวรับมันเกิดมาแล้ว เราเจอแล้วเราก็สร้างขีดเส้นไปแล้วนี่แล้วก็เช็คว่าในปัจจุบันเนี่ยราคา low ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกิดต่ำกว่าต่ำกว่าคืออย่างนี้นะครับต่ำกว่าต่ำกว่าเส้น support อ่าแล้วก็ทำการเปิด buy แล้วก็แก้ตรงนี้เป็น buy ซะก็เสร็จแล้วเป็นรับต้าน ใช่ก็ก็เข้าประมาณนี้ ใช่ก็ก็ลองแก้ดูครับ ตรงนี้ก็ reset ซะ reset ถ้า ถ้า candle ของ sub เนี่ยมากกว่า ร้อย แล้วก็จะทำการ reset sub ให้เหลือศูนย์อะไรเงี้ยมันก็แค่แค่แก้ตัวแปรเฉยๆก็ไม่ได้ยากอะไรลองลองสร้างกันดูครับ ก็สำหรับ EA รับต้านพื้นฐานก็คร่าวๆประมาณนี้ลองลองไปทำกันดูนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองลองทำลองทำดู แบบมันผิดตรงไหนก็จะลองแก้ไปทีละอย่าง มันก็จะเริ่มทำเป็นแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม